โอ้ย โอ้ยธรณีมองนี่เพิ่นตั้งชื่อเมืองอุบลพี่แล้ว ราชธานีเฮาสิแห่งเดียวโนสยามกวง องค์ในหลวงเหนือหัวเก่าพระเจ้าแผ่นดินเฮา องค์เหนือเก่าเหนือกาบอม ราชทานโปรดเก่าบนสร้างดอกวัดวาง
เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ ถวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผ่าแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ณ กิโลเมตรที่ สิบเอ็ด บนถนนสถลมาก จากอำเภอวารินชำราบ ไปอำเภอเดชอุดม ซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นสถานศึกษาแห่งความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานี และพื้นที่ใกล้เคียง เมื่อมองไปอนาคตผ่านโลกวันนี้ เราจะพบว่าการปฏิวัติสู่ยุคข้อมูลข่าวสาร ได้เนรมิตโลกให้เล็กลง ความท้าทายของชีวิต อยู่ที่การสร้างและกำหนดอนาคตให้มั่นคงได้ ด้วยสังคมแห่งการศึกษาและเรียนรู้ จากวิทยาลัยอุบลราชธานี ในสังกัดมหาวิทยาลัยขอนแก่น สู่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ซึ่งเป็นที่รู้จักและยอมรับของสังคม ปัจจุบัน มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ยังคงยึดมั่นในปณิธาน ที่จะจัดการศึกษาในระดับอุดมศึกษา ให้เป็นเลิศทางวิชาการ เพื่อประโยชน์แก่ท้องถิ่นและประเทศชาติมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นมหาวิทยาลัยในสังกัดคณะกรรมการการอุดมศึกษา มีนักศึกษากว่า สองหมื่น คน จากทั่วประเทศและประเทศใกล้เคียง พร้อมทั้งคณาจารย์และสายสนับสนุนที่มีความรู้ความสามารถกว่า สามพัน คน ทำให้เกิดความหลากหลายทางความคิด เมื่อหลอมรวมกับการจัดการศึกษา ที่มุ่งเน้นต่อความต้องการของสังคมจึงได้พัฒนาการเรียนรู้โดยไม่มีพรมแดน ที่นี่จึงกลายเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ที่มีคุณภาพเทียบเท่าระดับสากล มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี จึงก้าวอย่างมั่นคงในภารกิจที่วางไว้ หลากหลายทางเลือก หลากหลายสาขาวิชา ทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก การจัดการเรียนการสอนเพื่อสร้างภูมิปัญญาแก่ผู้เรียน การค้นคว้าวิจัยและพัฒนาองค์ความรู้ นวัตกรรมใหม่ๆ ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ อีกทั้งการให้บริการวิชาการแก่สังคมอย่างเต็มศักยภาพ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่อย่างยั่งยืน เรียนจริง รู้จริง เป็นสิ่งสานฝันให้นักศึกษา ด้วยความเชื่อมั่นในปรัชญาของมหาวิทยาลัยที่ว่า สร้างสติและปัญญาแก่สังคม บนพื้นฐานความพอเพียง ทุกคณะ สาขาวิชา ล้วนให้ความสำคัญต่อกระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเรียนรู้ทฤษฎีและปฏิบัติจริง ฝึกให้มีบูรณาการทางความคิด ไม่ยึดติดกับสิ่งเก่าๆ เข้ารับประสบการณ์ตรงด้วยตนเอง รวมทั้งมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ยังมีกิจกรรมเสริมเพื่อช่วยพัฒนาและเป็นภูมิคุ้มกันให้นักศึกษา อีกทั้งสิ่งสนับสนุนครบครัน ทั้งตำราและเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่นี่เสมือนอยู่บ้าน มีการบริหารจัดการภายในตามแนวคิดใหม่ โดยให้ความสำคัญต่อผู้รับบริการ กว่า ยี่สิบ ปีของการสถาปนามหาวิทยาลัย ได้ผ่านเวลาของความสำเร็จในการจัดการศึกษา ณ มหาวิทยาลัยแห่งนี้ รวมถึงอีกหนึ่งสถานที่คือ วิทยาเขตมุกดาหาร ที่พร้อมจะเป็นแหล่งสร้างภูมิปัญญาของประชาชนในภูมิภาคและประเทศเพื่อนบ้าน ขณะที่วันเวลาที่ผ่านมา ได้พิสูจน์ให้เห็นว่า มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ได้ผลิตทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าให้กับสังคมไทยและสังคมโลก บัณฑิตมากกว่า ยี่สิบ รุ่น มีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ มีโอกาสศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยลือชื่อของโลก ผลงานและชื่อเสียงต่างๆของมหาวิทยาลัย ได้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันจบสิ้น วันเวลาที่จะถึงในทศวรรษแห่งการแข่งขัน ทศวรรษแห่งภูมิปัญญา และทศวรรษแห่งการเรียนรู้ คือเส้นทางที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี กำลังก้าวต่อไป นี่คือเส้นทางที่ท้าทายผู้บริหาร คณาจารย์ และนักศึกษา ต้องฝ่าฟันเพื่อพัฒนาสังคมไทยให้เจริญรุดหน้า และอยู่อย่างสันติ ท่ามกลางพลวัตแห่งการเปลี่ยนแปลง เพื่อความมั่นคงของช่อกันเกราของเรา เราจะโบยบินไปในโลกกว้าง เพื่อร่วมสร้างร่วมพัฒนาสังคมให้น่าอยู่ โดยใช้ความรู้และสติปัญญา สมดั่งปณิธานที่ว่า สร้างสติและปัญญาแก่สังคม บนพื้นฐานความพอเพียง